ครับหลังจากเมื่อกี้ที่เป้าสะอาดนะครับ ก็จะขอเปลี่ยนเป็นใส่ชุด แล้วก็นอนยิงนะครับ ก็ใส่อุปกรณ์กันนะครับ
อันนี้คือการฝึกอะไรครับเนี่ย
นอนยิงครับ
อ๋อ
ปืนสั้นยาวสั้นเล็กธรรมดา
ถึงกับนอนเลย
เอาเดี๋ยวจะขอปิดหน้าแล้วนะครับ เพราะว่าร้อน
ครับ ครับผม คนไทยก็ร้อนเหมือนกันครับ
มือปืน
แล้วคนนี้คือ
เอาเอาเป็นแบบมือปืน
คือคนเก็บเป้านะครับ ที่เป้าอาจจะล่วงได้ นี่คือเป้าของเรา นี่คือคนนับแต้ม แล้วก็อันนี้คือนักกีฬาของเรา นี่คือทหารรับจ้าง มาดูนะครับว่าจะยิงสิบนัดได้กี่นัดนะ
เฮ้ยลวกไข่นะเว้ยเฮ้ยลงทุนมากอะ
ลวกไข่นะเว้ยพื้นมันร้อนอ่ะ
ไม่เห็นเป้าหมวกบัง ไอ้ตึ๊บบัง
ลงทุนอะ อ่าลูกแรกลูกแรก
ตั้งท่าอย่างดี
นาน
ไปแล้วหนึ่ง
หนึ่งลูกครับ
หนึ่งลูก ยิงไปห้านัด
What the What the fuck
ยิงไปห้านัดจบแล้วหนึ่ง
คราวนี้คราวนี้จะยังนอนยิงอยู่อีกไหมครับเนี่ย
โอ้ ท่าสวยอ่ะท่าสวยอ่ะ
กว่าจะได้
ท่าสวยมาก ยิงไปเจ็ดลูกเจ็ดลูกแล้วสอง
เหลืออีกสามลูกเท่านั้นครับ ตอนนี้เขาเขา
เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามีมีเหลือกี่นัดนะครับ เดี๋ยวเหลือสามนัดครับ รู้สึกตื่นเต้นนะฮะ
ตอนนี้ก็เหลือสี่นัดสิ อยู่ในรังกันหนึ่ง
เออ
เอาแล้วครับ จะยิงท่าไหนครับ ท่าที่เหลือ จะเก็บได้อีกไหม
หันหลังยิงเลยอ่ะอ๋อ
นี่ครับ one kill one shot หรือเปล่า one shot one kill
ตายแล้ว
ก็ขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะขอพอใจครับกับ
พอใจมากเลยอะ
เจอกันคลิปหน้าครับ